จีนเหรอเนี่ยโอ้ไม่น่าล่ะ
จ้า
โอ้ตรุษจีนยังไม่ได้กินเจนะขนาดแค่ตรุษจีนนะเนี่ย
เออ
โอ้มันจะตรุษจีนโอ้ตรุษจีนนี่ลูกบักตัง ครับพี่น้องครับผม เงียบจริงๆ สงสัยต้อง ครับสงสัยต้องได้ลดของนะครับพี่น้องเนาะ ครับตอนนี้ก็อยู่ใน YouTube นะครับผมเนาะ ก็ฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับผมลาบขมต้มแซ่บต้มเกี้ยวนะครับผม ครับสั่งได้เลยนะครับผมตอนนี้ยังว่าง ครับเลือกได้นะจ้า เป็นยำน้ำข้น ที่บาทที่หมูเนาะ ได้อร่อย 10 บาท สแกนใต้นะครับ หน้าตาทุกวันศุกร์เจอกันนะครับ ครับสวัสดีครับผมเพื่อนๆใน YouTube ตอนนี้เพิ่งออกจาก TikTok มานะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผม ทาง TikTok นะครับตอนนี้ก็ฝากทาง YouTube ช่วยแชร์ด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ตลาดพนายเงียบที่กันครับพี่น้องตอนนี้ก็ ฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับผม พรุ่งนี้ก็วันวาเลนไทน์แล้วนะครับผม อันนี้เป็นลาบน้ำตกก็แล้วกันเนาะลาบน้ำตก เป็น เผ็ดกลางขมกลางก็แล้วกันเนาะ
นะครับ เด็กชาย มัทพัฒน์ภูศรีนะครับทำบัตร เมธภูศรีนะครับณัฐพัฒน์เมธภูศรีนะครับ ถ้าใครเป็นญาติ ก็ณัฐพัฒน์เมธภูศรีทำบัตรประชาชนหล่น นะครับ ตอนนี้ไปรับได้ที่ออฟฟิศนะครับ ไปรับบัตรประชาชนได้ที่ออฟฟิศนะครับณัฐพัฒน์เมธภูศรีนะครับ
ตอนนี้เริ่มแล้วเหรอ
ไปรับบัตรประชาชนได้ที่ออฟฟิศนะครับ
50ตอนนี้50ก็ทุ่ม 20
เรียกขึ้นมานี่1 2 3 3
อยากถึงมือไปไหนนะ
อย่าเอามือข้างไป ใส่ถุงมือไป บางน้ำมัน มันย่ำกับบางน้ำมันมันแห้ง เอามือห้างบ่ได้ใจหรอกครับย่ำเสร็จ ย่านน้ำมันมันติด สวัสดีครับฝากเรื่องนั้นจัดการได้เลยครับผม เป็นอย่างนี้เลยนะครับเผ็ดกลางขมกลาง ผัดไปราดน้ำตกนะครับผมเนาะ เอาหม้อนั่นคือ อันนี้ทำอะไรครับ130 บาท 130 บาท เปรี้ยวกลางเปรี้ยวจัดครับ เผ็ดได้มั้ง เผ็ดจัดเปรี้ยวจัดน้ำข้นไม่ขม เผ็ดจัดเปรี้ยวจัดน้ำข้นไม่ขม ผมกลาง ชิมไหมป๋า ชิมได้นะครับผม ครับชิมได้ช้อนอยู่ด้านหน้านะครับ เพิ่มพริกเพิ่มเปรี้ยวได้เพิ่มเผ็ดเพิ่มเค็มได้หมด อันนี้เป็นเปรี้ยวนำ แล้วก็เผ็ดนำเนาะ ถามล่วงหน้าเป็นเปรี้ยวนำเผ็ดนำเนาะ น้ำข้น จะได้แบบนี้เลย คือป๋ากินเกินจัดไปหน่อยนึงครับผม ว่ากินแบบ เปรี้ยวนำเผ็ดนำหน่อยนึงจะได้รสชาติแบบ เป็นเลือดต้มสุกแล้วน้ำข้น จะไม่เหนียว แต่มันจะนัวนัวจะเพิ่มความกลมกล่อมขึ้นครับตรงนี้เนาะเพิ่มความกลมกล่อม
แต่ว่าเขาต้มมาแล้วไง
เพราะว่าต้มมาแล้ว เราไม่สามารถที่จะเอามากินเรามาลวกกินเพิ่มเปลี่ยนได้แบบน้ำเราไม่สะอาดครับผม ขอบคุณหลายๆ ทุกวันศุกร์วันเดียวจะซื้อนะ ได้เลือกได้ครับ
ไม่เงียบนะใกล้แล้วหนู ไปหมดแล้วนะ ใกล้แล้ว
จ้าดูอะไร
ชั่วโมงนึง
หน้าน้ำตกเผ็ดกลางขมกลาง อันนั้นลาบดิบขมกลาง
ใกล้แล้วนะแต่อีกชั่วโมงนึงฟังให้ดี
ได้นะ ลาบน้ำตก เนื้อหมู แล้วก็จะเป็นต้ม มีต้มเล้ง ต้มยำน้ำข้น อันนั้นเป็นหมูฝั่งนี้เป็นเนื้อ
อันนี้ดีนะขึ้นเร็ว
อันนี้สั่งใหม่ได้เลือกใหม่ได้นะ อันนี้ชี้ขีดได้180 บาทเอารสชาติไหน เอาไม่ขมนะต้มเนื้อไม่ขม เอาแบบไม่ขมแบบเพื่อนนะแบบพวกผมจะใช้ต้มเนื้อ เลือกใช้ไหมก็ได้ รวมปอดพวกปอดเอาออกอันนึงแล้วก็ม้ามปอด อันนี้รสชาติไหนครับ ผมกลางผมจัดใช่ไหม เผ็ดจัดผมจัดไปเลย เผ็ดน้อยเนาะเผ็ดน้อยผมจัดน้ำข้นเนาะ กินแก้วไปไม่ได้ 50 บาท เอาเปรี้ยวกลางใช่ไหม
ก้อยน้ำ
เปรี้ยวกลางผมตามใช่ไหม เอ้ยเอาเปรี้ยวกลางเผ็ดกลาง น้ำข้นเนาะ
110 บาท
อันนี้เป็นเผ็ดน้อยเอาน้ำไหลป่ะจ้า น้ำพอดีเนาะหรือเอาน้ำไหล
ก้อยนี่ครับ
อันนี้เป็น110 บาทนะจ๊ะ เรียบร้อยครับ
จำได้เลย
กลางเปรี้ยวกลาง1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 4เผ็ดน้อย ผมอย่างครับ เผ็ดกลางเปรี้ยวกลางน้ำข้น ชิมเลยจ้า ซ่อนอยู่ด้านหน้าชิมไหม มาชิมบ่ จ้า ครับทักทายครับสวัสดีครับผม ครับตอนนี้อยู่ตลาดคุณนายเพื่อนได้ ตอนนี้อยู่ตลาดคุณนายฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับผมใน YouTube สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อะไรของ108เนาะ อันนี้จ่ายเรียบร้อยแล้วเด้อ อันนี้อยู่ที่120 บาท
ร้อยเอาร้อยนึง
100
ได้
ได้ไหมเอาเลย ขอบคุณมากครับ
แยกรับ
เอาลวกจิ้มใช่ไหม เอาผมจัดผม
ค่ะ
น้ำจิ้มขมกลางลวกจิ้มต้มแห้ง
ป้าเงียบไหม
45 บาท 45 บาท
เงียบไหม ขอป้าอย่ารีบนะ
จัดการได้เลย
อ๋อขายแล้วแหละคนไปไหนใครซื้อบ้าง
งั้นมา
ผมกลางได้หน่อยเนาะ
ไอ้เกียร์ เจ็ดแก้วจะ
เป็นน้ำจิ้มต้มแห้ง
120 120
ครับผม
ได้อยู่นี่
เนื้ออยู่ฝั่งนู้นครับ อันนี้เนื้อหมดเลยนะ อันนี้นะเป็นน้ำ
เอาสองไม้ค่ะ
เฉพาะวันศุกร์วันเดียว
ได้เลยลูก
ได้เลยจ้า เอาอีกสองไม้จ้ะ
น้ำจิ้มขมกลาง นะ ตัวเดียว อ๋อไม่ค่อยมีนานๆมาที ต้องสั่ง แต่ส่วนมากแล้วก็ถ้าสั่งก็ไม่มีมาก็ไม่มี ตัวเดียวอันเดียวเนาะต้องสั่ง นะครับขอบคุณมากครับเจอกันศุกร์หน้าครับ อันนี้เป็น120 บาทครับผม ต้มขมต้มเปรี้ยวครับ
ต้มขมค่ะเอาเผ็ดน้อยนะจ๊ะ
เผ็ดน้อย ขมกลางขมจัดครับ
กลาง
เผ็ดน้อยขมกลางจ้า
120เนาะ
จ้า
120
120ก็พอ
ครับ
ครับผมเอา120ก็พอครับผมดอกกุหลาบนะครับทักทายครับผมวันนี้พรุ่งนี้เป็น เผ็ดน้อยขมกลาง พรุ่งนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์เลยครับผม พ่อค้าก็อยากได้ยักดอกสองดอกอยู่ด้วยพี่น้อง งั้นว่า อยากได้ยักดอกสองดอกเลยนะผู้ใดเนาะสิมาให้ดอกกุหลาบยักดอกสองดอก ครับผมพ่อค้าก็จะพยายามทำตัวให้โสดนะครับผม ตอนไลฟ์สดนะครับพี่น้อง ครับเรื่องใช้จานได้ ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่ใน YouTube เผ็ดน้อย น้ำข้นก็แล้วกัน ขมกลาง 12312ครับผม อันนี้เป็นของกลางนะครับ
ไม่ชอบแค่ น้องก็ยิ้มอย่างเดียวไม่จัดการลงบ้างเหรอลูก ทำมาจัดการลง
จ้าโสดเด้อโสดตอนไลฟ์สดทักทายครับ พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์นะครับผม ดอกกุหลาบสักดอกสองดอกก็ดีนะครับพี่น้อง
ครับ
ครับผม วันนี้พ่อค้า โสดนะครับโสดตอนไลฟ์สด โสดตอนไลฟ์สดก็แล้วกันนะครับผม พรุ่งนี้เจอกันที่ตลาดนัดท่าดินแดงนะเดี๋ยวพ่อค้าจะให้ดอกกุหลาบนะครับ
เป็นหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าใครมาหน้าร้านก็ให้ได้นะครับผม
50ใช่ไหม ครับผม
ครับเดี๋ยวเด้อ4 ขีดเด้อลูกค้าเดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนเอามันข้ามขวดตัวนี้ โอ้มันตั้งขวดเดี๋ยวเบิ่ง โอ้เอาขวดออกแล้วมันจะขีด5 ขีด5 ขีดครึ่งกิโลเด้อ ครับมันข้ามขวดเมื่อกี้225 คิดเป็น 220
ขายยังไงอ่ะ ไม้ละ10 บาท สองไม้ไม่เอาน้ำจิ้ม
เอาเป็น
เอาไม้นุ่ม
รับไปเลยเนาะรสชาติไหนค่ะ
ไหน ได้
เผ็ดจัดขมเผ็ดจัดขมกลางหรือขมอำลำขมจัดก็ได้
ผมอำลำเลย
เอาเป็นเผ็ดจัดน้ำข้นขมอำลำกันแล้วกันนะครับผมมาดูกันอีกสักหนึ่งเมนูเดี๋ยวเราไปเจอกันในเพจ Facebook กันแล้วกันเนาะตอนนี้อยู่ใน YouTube นะครับผมเนาะ
เป็น20
ครับยังโสดคือเก่านะครับผมออกจาก TikTok มาใน YouTube กับโสดคือเก่าพี่น้องตอนไลฟ์สดเด้อ ครับตอนนี้อยู่ที่ตลาดคุณนายนะครับพรุ่งนี้นะครับผมอยู่ตลาดนาท่าดินแดงกันแล้วกันเนาะครับผมเนาะ
แสดงว่าหยุด
ครับผู้ใดอยากได้ดอกกุหลาบไปหาได้ครับผม หรือว่าผู้ใดอยากให้ดอกกุหลาบก็ไปหาได้ครับผม
วางไว้ตรงนั้นก็ได้ค่ะ
การสิได้จักดอกสองดอก
เดี๋ยวไว้ที่มือเลยก็ได้ครับผม
ได้อุ้ยขอโทษลูก
นะโตเกียวโตเกียวโสดไหมโอ้ โตเกียวลูกค้าขึ้นหลายแต่เนาะโตเกียว
อ่า
เผ็ดเบาๆเลยเนาะ เผ็ดจัดขมอำลำนะครับมาดูกันเผ็ดจัดขมอำเจ้า
คนแก่
ก่อนเสียว่าเจ้าต้องมองคนเด้อ ครับผม ถามว่าปลอดภัยแล้วค่อยพูดนะ เอาน้ำลายมาครับไป เผ็ดจัดนะ น้ำข้นขมอำลำ เผ็ดจัดน้ำข้นขมอมลำ1 2 3 4 1 2 3 4 4หนเดียวกับพ่อแล้วเนาะบ่ต้อง4 2หนเนาะพี่น้อง เขาเรียก เออสิไหวอยู่บ่ติ บ่แน่เด้บ่แน่เด้ บ่แน่นี่ก็คือ จังไดก็บ่ไหวได้เนี่ย
บ่แน่จะนอนแน่แล้ว
บ่แน่นี่คือนอนเอเลย
ทางไหนครับ
ครับเพิ่นเอิ้น โอ้ยเผ็ดจัดผม อ่ำลำเรื่องใดได้เด้อ เผ็ดจัดผมอ่ำโอ้แถมให้จักลูกกันนะ
อร่อยนี่ครับ
บอกถือใจนำบ่แน่คือนอนเอเลยอะ เอเลยเลยตีเพิ่นว่าครับผม ครับสำหรับดอกกุหลาบนะครับผมพรุ่งนี้นะครับ
ที่เอานี่สามไม้
ผมตลาดนัดคลองดินแดงนะครับ
แยกราดครับ
นะ
แยกหรือราดไปครับผม
ราดเลยก็ได้แต่ว่าเดี๋ยว
FC อย่าลืมเอาไปฝากกันเด้อครับผม จากคนละดอกสองดอกนะ พ่อค้าคำว่าเอามาฝากพ่อค้ากับสิให้จากคนละดอก
แม่สุดสวยนี่ลืมไปแล้วมั้งเนี่ย
เอ้าพอไปว่ามาแล้วไม่เต็มหัวใจเต็มตัวเลยต้นนี้ผมไม่ได้สังเกต โอ้เป็นหัวใจเต็มโตแล้วมัน
ล่วงหน้าก่อนละพี่
ล่วงหน้าก้อนแล้วบ่
ครับ
ปัดโจของแท้เลยตัวนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆครับไว้วันศุกร์เจอกันครับผม
เปลี่ยนแล้ว
ขอบคุณหลายๆครับแกะแล้วจ่ายแล้วนะครับ ครับผมบนหัวใจเต็มตัวนะครับของเจ้าของมีแต่เหงื่อเต็มตัวนะพี่น้อง สำหรับช่วงนี้อยู่ไลฟ์สดใน YouTube นะครับผม ครับผมผู้ใดจะให้ดอกกุหลาบก็ให้มาได้นะครับ ผมจะให้หลายดอกเด้อมันสินอนเอเลยพนะคุณว่าเอาสักดอกสองดอกกับพ่อ ครับช่วงนี้ก็โสดเหมือนเดิมนะครับ ตอนไลฟ์สดเดี๋ยวเราไปเจอกัน ในเพจ Facebook กันแล้วกันครับผมบ๊ายบายครับทักทายครับสวัสดีครับทักทายค่ะเดี๋ยวไปเจอกันในเพจ Facebook กันแล้วกัน โสดจ้าโสด